มันคงจะดีไม่น้อยหากมือถือของเราสามารถเล่นเกมได้หลากหลายเกมเนอะอืม
หลวงพี่ทำอะไรอ่ะ
เหรอท่านกำลังสร้างเกมให้คนในมือถือเล่นเกมบนคอมยังไงแล้ว
โอ้จะลำบากไปทำไมในเมื่อ
True ห้า จี Cloud Gaming เล่นจริงอย่างมัน เล่นได้ทุกที่ไม่มีสะดุดแพลตฟอร์ม Cloud Game อัจฉริยะ ครั้งแรกกับการเล่นเกม พี ซี และคอนโซลบนสมาร์ทโฟนกับเกมชื่อดังระดับ เอ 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 กว่า สามร้อย เกม บนเครือข่ายอัจฉริยะ True ห้า จี สามารถใช้งานได้ผ่านแอปพลิเคชัน Netboom Netboom แอปพลิเคชันที่จะนำพาเหล่า mobile gamer เปิดประสบการณ์การเล่นแบบบูมบูมบูมเพียงแค่มีแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถเล่นเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด Borderlands สาม และเกมอื่นๆอีกมากมาย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อกันวะ <laughs> ลุงพีเขาเล่น Borderlands สามผ่านมือถือจริงๆนะเห็นไหมนะมือถือ Android ด้วยเห็นไหม
ว้าว
เห็นไหมว่ามีเกมฟรีเยอะแยะมากมายให้ได้เล่น หากเรามีเกมไหนใน Steam หรือ Epic Game ก็สามารถล็อกอินเล่นได้ผ่าน Netboom
ว้าว
เดี๋ยวนะนี่มันนี่มัน Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ดแน่จะว่าไปแล้ว
ว้าว
ยัง พิเศษสำหรับลูกค้า True ห้า จี Topping True ห้า จี Cloud Gaming ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับ Netboom แปดสิบ ชั่วโมงและ Data หนึ่ง กิกะไบต์ฟรี สำหรับลูกค้า True ห้า จี แบบรายเดือนกดดอกจัน ห้าห้าห้า ดอกจัน สองสอง สี่เหลี่ยม เพื่อรับ Invitation Code รับชั่วโมงการใช้งานเพิ่มฟรี สอง ชั่วโมงเมื่อสมัครสมาชิก Netboom ครั้งแรก ติดตามรายละเอียดอื่นๆได้ในใต้ description เลยนะขอรับ
ประสบการณ์เล่นเกมอัจฉริยะ True ห้า จี ร่วมกับ Netboom ยกคลังเกม พี ซี มาให้คุณ เล่นบนสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ทุกเวลาแบบไม่มีสะดุด เหมือนมีคอมพิวเตอร์แบบ High-End ติดตัวไปกับคุณตลอด สนุกกับเกมดังจากแพลตฟอร์ม พี ซี ทั้งใน Steam และ Epic Game Store ที่ให้คุณเล่นได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนโดยตรง ไม่พลาดทุกความมัน ด้วยเทคโนโลยี Cloud Gaming ผสานกับเครือข่ายอัจฉริยะของ True ห้า จี ที่เร็ว แรงกว่า และครอบคลุมยิ่งกว่า สัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่าของการเล่นเกม พี ซี บนสมาร์ทโฟนไปกับ True ห้า จี Cloud Gaming by Netboom
เมื่อ part ที่แล้วเราได้สร้างโจสเกะที่ไม่ใช่โจสเกะ
เหมือนมีแมลงมากินหัวผมเลย
และวันนี้เราจะมาสร้าง Star Platoon แล้วผมแต่ผมตั้งชื่อสตาร์ประตูน้ำ สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะ หลังจากที่คุณผู้ชมได้เห็นโจสุเกะของผมไป ก็มี request มาบอกว่า
ลุงพีครับช่วยสร้าง Star Platinum ในบาโจโจเจล
ยิ่งโตยิ่งพูดไม่รู้เรื่องเรา ได้ งั้นเรามาสร้าง Stand กันเลยดีกว่า
やれやれです。
ขั้นแรกเหมือนเดิมเราต้องสร้าง rig ของเราขึ้นมา
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
จากนั้นเราก็สร้างรูปลักษณ์ที่เราต้องการว่าอยากจะให้ Stand ของเราหน้าตาเป็นยังไง จะว่าไปถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ Stand ของเราหน้าตาเป็นแบบนั้น
น่าสนใจไม่น้อยเลยนะ อีธานวินเทอร์ส
มันก็แปลกประหลาดอยู่ถ้าเกิดว่าผมใช้คุณเป็น Stand แต่ก็น่าสนใจนะ เอาละขั้นแรก Copy ขยายส่วนแล้วก็ลบ humanoid ลบทุกอย่างไปสคริปต์ของเก่าก็เอาออกไปด้วย เดี๋ยวนะคน request ให้เราสร้าง Star Platinum ไม่ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวเราไป break down Star Platinum ก่อนแล้วกัน break down break นี่คือ Star Platinum ถึงทรงผมจะเป็นปะการัง แต่นี่คือ Star Platinum เวอร์ชันที่ผมสร้าง ในส่วนของตัว Star Platinum นั้นประกอบไปด้วย ส่วนสำคัญต่างๆ มากมายของร่างกาย และส่วนที่ท้าทายมากที่สุดนั่นคือส่วนหน้าตา เพราะทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ได้ เอาหน้าตานี่ไปก่อน หลังจากที่ผมทำ Star Platinum เวอร์ชันของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็นำตัวละครนี้สร้าง Animation Controller ซึ่งเอาไว้จัดการในเรื่องของการทำ Animation หลังจากนั้นผมก็เปิดไปที่ Moon Animator คุณจะเห็นได้ว่าผมทำ Animation ของตัว Stand ไว้ ไม่ว่าจะเป็นท่าโจมตี หรือว่าท่ายืน หลังจากที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ Export และสร้างโฟลเดอร์ใส่ไว้ในตัว Star Platinum ของผม แล้วก็ใส่ Animation เข้าไป เหมือนเดิมการที่เราจะเรียก Star Platinum ของเรามานั้น ผมต้องใช้ Tool แล้วก็สองสคริปต์นั่นก็คือ Server Script Local Script และ Remote Function ส่วนข้างใน Local Script นั้น ผมได้ทำการสร้างตัวแปรเรียกใช้ User Input Service เพื่อกำกับไว้ว่าตัวไหนใช้สกิลอะไร และตัวไหนเป็นทำการเรียก Stand ออกมา คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าผมได้ใช้ key code นั่นก็คือตัว Q เป็นการกดสกิลอันแรก และตัว E เป็นการกดสกิลตัวที่ สอง และตัวสุดท้ายตัว R เป็นการกดสกิลตัวที่ สาม และท้ายที่สุดในการเรียก Stand ออกมา ผมได้ใช้ฟังก์ชันของการเรียกใช้ Tool นั่นก็คือ script dot parent dot activate และทำการเรียก Stand ออกมาอีธาน Star Platinum น่ารักไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดกดอีกครั้งจะทำให้ Stand หายไป
โอลาโอลาโอลา โอ้ได้ไปเลยครับ
เรามาดูในส่วนของ Server Script กันบ้าง เราจะเห็นได้ว่าลุงพีได้ทำการเรียกใช้ dummy หรือว่าตัว Stand ที่เราได้สร้างกันไว้ แล้วให้มันปรากฏออกมาอยู่ที่ด้านหลังของผู้เล่น และทำการติดกาวให้กับมัน นั่นก็คือ Manual Well หลังจากนั้นลุงพีก็ได้ทำตัวแปรเพื่อให้มาเล่น Animation Idle เท่านี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการเรียกใช้ Stand และช่วงต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย คือการเปลี่ยนคุณแม่เดมิส เป็น Star Platinum ออกมาเลย Lady Demistic เอา เรามาดูซิว่าท่านเลดี้สามารถที่จะปล่อยโอราโอราได้หรือเปล่าโอราโอราโอเค และนี่คือการสร้าง stand เบื้องต้นถือว่าประสบความสำเร็จได้ด้วยดีเออเออส่วนถ้าใครที่อยากให้ลุงพีเจาะลึกเกี่ยวกับการสร้าง stand นั้นก็คอมเมนต์กันบอกมามาได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพีจะไปคอมเมนต์ตอบนะครับเพราะถ้าเกิดว่าทำคลิปมันอาจจะยาวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยครับอยากให้ลุงพีสร้างอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมเลดี้ เดี๋ยวเราไต่ซอมบี้ดิ